สวัสดีครับผมมาพบกันอีกครั้งนะครับใน อี พี ที่สี่นะครับและในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสัญลักษณ์มือนะครับในการออกทริปมีอะไรบ้างนะครับแบบเบื้องต้นนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับถ้าสมมุติผมชูนิ้วหนึ่งนิ้วนะครับแสดงว่าให้ขับรถเป็นแถวเดียวตอนลึกนะครับผมถ้าสมมุติถ้าผมสองนิ้วครับให้เดินรถครับเป็นสองแถวนะครับแบบสลับฟันปลาเนาะโดยใช้ระยะห่างประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรนะครับผมต่อไปนะครับถ้าผมทำมือแบบนี้ครับหงายมือนะครับแล้วก็ แบบนี้นะครับ แสดงว่าให้เพิ่มความเร็วรถนะครับต่อไปนะครับถ้าผมคว่ำมือลงนะครับแล้วค่อยโบกช้าๆนะครับแสดงว่าให้ลดความเร็วรถลงนะครับผม ต่อไปนะครับ ถ้าผมทำมือแบบนี้นะครับแสดงว่าเตรียมตัวหยุดรถนะครับต่อไปนะครับถ้าผมกำมือแสดงว่าให้หยุดรถนะครับ และสุดท้ายนะครับถ้าผม ทำท่าแบบนี้นะครับคือดับเครื่องยนต์นะครับ โอเคนะครับก็มีสัญลักษณ์มือเบื้องต้นเพียงแค่นี้นะครับ อี พี หน้ามีอะไรเดี๋ยวติดตามชมครั้งต่อไปด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ